โอ้ ดองได้บางรูญาตราญาเล โอนเนย
ถ้าชอบกันตรึมก็เชิญเลยนะครับ
เปิดใจอยากโอน
<laughs> ก็ตรึมโบราณนะครับ เอาเรือมได้นะครับเรือมได้ ไม่เสียตังค์นะครับ
เอ้ยเลียง
สำหรับคืนนี้ก็ชมภาพยนตร์จากสมดีภาพยนตร์นะครับนะ ชมกันสว่างนะครับคืนนี้ฉลองกฐินกันนะครับ ชมกันสว่างครับไม่สว่างไม่เลิกนะครับคืนนี้
เอ้ยเอาอย่าตรงอย่าบอกนะว่าจำ เอ้ยอ่อนเอ้ยอ่อนมือบางอ่อนบางจูอัง ไอ้เอ้ยไอ้ ยังเมียกระบอกมาแม่มคอยบางประดำ ใจเอ้ยตนาเนียง แต่คอยบางประดำว่าแต่ฉันก็บางเลียใจคนสง่างาม ว่าอังเอ้ยอัง ว่าเลียโปนะโจร
ก็ขอขอบคุณมาจากน้องปลือนะครับบุรีรัมย์นะครับนะกันเองนะครับตอนนี้รู้จักกันอยู่ผมไปขายน้ำปลาบ้านเขาประจำ <laughs> ตอนนี้ก็มาเยี่ยมเยียนของหน่วยสมดีภาพยนตร์ครับอำเภอชุมพลบุรีของเรานะครับวันนี้ก็ขอขอบกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับการใหญ่ก็ขอฝากฝังไว้ด้วยนะครับ ช่วยโฆษณาทาง Facebook ให้หน่อยและ YouTube นะครับขอบพระคุณมากนะครับ มีการก็ติดต่อได้นะครับราคากันเองนะครับ ถูกยิ่งกว่าน้ำปลานะครับ5 ขวดที่40 บาทนะครับ แถมน้ำปลาด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่มีมาแถมนะครับสำหรับ <laughs> งานบุญกฐินนี่ครับเพราะว่ากับข้าวมันยังจืดอยู่ <laughs>
มาบางเอ้ยแต่กันดอกบางโอจะได้อะไร เปิดสักทีตาก็เนี้ยดีก็มาโกก็ไว้ ไรไรไร ผมตาเดียงโตนะบาง បដៃមុន បើសិននៃតាកន្លងបងវ៉ាកេបងអានីងស្រីហើយស្រីបងតាំងហើយចិត្តក៏នងសើបងនងប្រគុណអនបងនេះត្រឹមមកបងអើយតាំងចិត្តនង។